ก็
ถ่ายอะไรนี่จะถ่ายกัน
จะบอกว่าจะพาเอิร์ธไปฉี่
นี่จะพาไปพีพี่นะพีพี่
แล้วจะบอกว่านี่ให้ทุกคนดูความห่างไกลที่เราเดินมานั่นคือ US Capitol ที่เราเดินหลงกันมาเมื่อกี้นี้
ไป ตามหา
จากไหนเราจะถามหาเราจะไปหาลิงคอนอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับส่งไปฝั่งตรงข้ามครับหลังไอ้เสานั่นไป
คือ ใช่จริงๆแล้วลิงคอนอยู่ตรงนู้นแต่เราเดินไป
แต่เราเดินไปคาปิตอลนะครับ แล้วเราไปถามตำรวจว่า where is the John F. Kennedy ครับ
ซึ่งเขาเป็นอับราฮัมลิงคอนอีห่า Where is John F. Kennedy แล้วตอนนี้
คนครับเป็นคนละประธานาธิบดี
แล้วตำรวจแม่งก็ยังรู้เรื่อง
สาวนี่ คนที่โลกเลย ตำรวจแม่งยังรู้เรื่องอีกไอ้เหี้ยทำนั้นนั่งให้ดูแม่งรู้เลย
เดี๋ยวตอนนี้เราพาน้องเอิร์ธไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะอันนี้ก็เป็น
พี่พี่
ไม่แต่เขาจะไปถึง4
ไม่ปัญหา
ไมล์อ่ะถ้าเกิด แค่เนี้ย
มันไม่ใช่ลินคอล์นจอห์นเอฟเค
เห็น
อ๋อแต่เขาต้องไปอีกที่หนึ่งกันดิ
เนดีคือ เขาชี้จอห์นเอฟเคเนดีจริงๆ
จริงๆถ้าเราเดินไปลิงคอนแล้วแบบรีบเดินเล่นกันถ้าเรามีไอ้รถขับไอ้นั่นอ่ะ
อ่าฮะ
ไอ้นั่นอ่ะ
ไอเซกเว
ถึงแน่นอน
นี่อัดอยู่นะเนี่ย
ก็อัดไปสิ
อ่ะฮะ
เอาเบา
ไปเดินต่อ
แต่เรา
ก็จะบ่นบ่นบ่นไป
คนไทย
เรา
มีคนไทยคนหนึ่งหายไปไหนวะ
เราไม่สนใจเขาไม่ทักเรานะทำไมเราไปมองว่าสิ
เอาจริงเหรอคนไทยจริงอ่ะ
แล้วเราจะไปดุมอะไรดุม
มาเลยเต้นเลยเต้นเลย
ไปแล้วไปเดินหนังอินเดียครับ ดูหลังเสาแล้วก็เต้น
ไป
วิ่งไปวิ่งวนไปมาวิ่งไล่จับ
วิ่งอ้อมแทงงั้นเหรอ
แล้วก็เอ๊ะแล้วก็วิ่งอ้อมเสาไปหา
<laughs> อันนี้อันเออไม่
ก็เดี๋ยวพาเอิร์ธไปเข้าห้องน้ำแล้วนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวเจออีกทีตอนขึ้นมารถแล้วนะบ๊ายบาย
โอเคแล้ว
บ๊ายบาย กุลัก
เราต้องถ่ายทุก